สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.Tp นะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของกระเทียมนะคะ ภัทรสรสตอรี่ก็ วันนี้ได้ซื้อกระเทียมมา กองนี้แหละกองขนาดนี้นะคะกองขนาดนี้ ในราคาสามกิโลร้อยบาท ซื้อมาตรงนี้สิบสองกิโลก็ตกอยู่สี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทเราก็จะมา ทำความสะอาด ทำความสะอาดเก็บเอาเปลือกมันออกนิดๆไม่ออกเยอะนะคะออกนิดๆเพื่อว่าจะได้เก็บไว้นานๆเอาเปลือกมันออกแล้วเราก็ไม่ต้องออกเยอะนะคะเราไม่ได้เอาออกเยอะออกนิดๆออกไม่เยอะหรอก เก็บเอาแค่เฉพาะตรงที่ตรงที่มันดำๆออกเอาดินออกบ้าง กระเทียมตรงนี้นะคะนี่ถ้าเราอยากจะรู้ว่ากระเทียมที่มันแก่หรือไม่นะเราก็ดูตรงนี้มันมีดอกนะคะดอกมันออกตรงนี้แล้ว นี่มันขึ้นดอกอย่างนี้แสดงว่ามันแก่แล้วแล้วกระเทียมแก่แบบนี้จะเก็บไว้ได้นานนะคะอยู่ได้เป็นปีแหละ นี่อยู่ถึงปีหน้านะปีหน้าเดือนมกราปีหน้าบางทีเราเราก็ใช้ไปจนถึง บางทีซื้อมาทีหนึ่งอยู่ถึง อยู่ถึงจนจนว่ากระเทียมมันออกใหม่แบบนี้แหละซื้อไว้ทีก็สิบยี่สิบโลสามสิบโลอะไรแบบนี้ ซื้อไว้เยอะๆเวลาตอนตรงหน้าที่เขาเก็บเกี่ยวเขาเก็บเกี่ยวก็ตรงหน้านี้เดี๋ยวประมาณถ้า ประมาณสักเดือนประมาณเดือนเอ่อ เดือนมีนาเนาะมีนาเขาก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วแถบนี้นะคะเก็บเกี่ยวกันแล้ว เก็บแล้วเขาก็จะมาขาย สามกิโลร้อยแบบสดๆแบบนี้แหละสามโลร้อย แต่ตรงนี้น่ะซื้อไว้ก่อนเพราะว่ากระเทียมมันหมดปีนี้ปีที่แล้วซื้อไว้ซื้อไว้ไม่เยอะ มันหมดก่อนมันก่อนไปที่ แมคโครก็ซื้อมา ซื้อมาก็เก็บ มันกินเวลาเราซื้อที่อย่างนั้นมามันเขาแกะเสร็จแล้วเนาะแกะก็เหลือแต่เป็นแบบนี้ เป็นปีกๆแบบนี้มันมัน มันอยู่ได้ไม่นานมันมันจะฝ่อ มันจะแห้งแล้วมันจะฝ่อแต่แล้วเวลาเราเก็บไว้แบบนี้ มันจะอยู่ได้เป็นปีเพราะว่าเราไม่ได้แกะออกเยอะ เราก็แค่ลูบเอาดินเอาเปลือกที่แห้งๆออกนิดหน่อยนะคะ ออกนิดหน่อยไม่ให้ออกเยอะ ต้นมันแบบนี้เราก็ต้องเก็บไว้ให้มันเลี้ยงเลี้ยงต้นมันไว้ เลี้ยงหัวมันเลี้ยงหัวกระเทียมเพราะว่าการที่เราเก็บไว้เนี่ย มันเลี้ยงหัวมันไว้มันจะไม่ มันจะไม่แห้งไว เวลาเรา เราเก็บไว้เหมือนกันเราก็ไม่ต้องเอาไปตากแดดถ้าตากแดดมันแห้งไวแต่ว่ามันเผา มันเผาแล้วทำให้มันไหม้ มันจะเก็บได้ไม่นาน แบบนี้เรา คือ พ่อแม่เลยเคยสอนไว้เขาบอกว่าเอาไปแขวนไว้ในที่ร่ม แขวนไว้ในที่ร่มแล้วก็เก็บไว้ได้เป็นปี นี่ทีแรกว่าจะซื้อไว้สัก เยอะๆแต่ก็ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีเขาเอามาอีกมันของมันมันดีกว่านี้มันใหม่กว่านี้เราก็จะได้เก็บไปได้นานๆแล้วก็หอมทางทางบ้านเราเขาก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวกันแต่ทางบ้านเราเนี่ยเขาจะจะให้มัน มันแห้งจริงๆนะดอกที่มันอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงปลายนี่เลยแหละ มันจะเก็บได้นานกว่า แล้วก็ยังไม่ ยังซื้อไม่เยอะ เอาไว้แค่สี่ร้อยก็สิบสองโล สิบสองโลสี่ร้อยบาท ที่นี่เขาก็ปลูกกันแต่นี่เขามาจากลำพูน เขามาจากลำพูนเขาก็บอกนะเจ้าของที่รถเอามาขายเขาบอกว่า ตรงนี้ผมไม่ได้พ่นยาฆ่าอะไรสักอย่าง ถ้าจะเอาไปดองก็ดองได้เอาไว้นะดองได้เลยแต่เราไม่อยากไม่อยากดองไม่อยากกินของหมักดองมากเกินไป กินแค่ ผักกาดก็พอผักดอง หอมก็มีที่ซื้อมาที่เขาดองขายก็มีเหมือนกันเราก็ซื้อมากินบ้างไม่ไม่บ่อยไม่บ่อย แต่นี้เราก็ จะไม่ดองกินเองหรอกเพราะว่าเก็บไว้ปรุงอาหารดีกว่า นะ มันก็ออกดอกขึ้นดอกมาประมาณนี้ แล้วก็เก็บแล้วก็ แกะออกนิดๆหน่อยๆนะคะไม่เอาออกเยอะเอาที่มันแห้งจริงๆออกแล้วเราก็ ใช้เชือก มัดไว้เป็นพวงๆแล้วก็แขวนไว้ในที่ร่ม แล้วก็จะอยู่ได้นาน เนี่ยดอกมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะแสดงว่าแก่มากเลยนะตรงนี้ มันก็มีบางต้นที่คือ มัน มันงอกไม่ไม่ไม่เท่ากันเวลาเขาเก็บเขาก็เก็บพร้อมกัน เก็บไว้ได้นานๆตรงนี้เขามาจากลำพูนเห็นว่ามาจากลำพูน เขามาขาย มาเต็มคันรถแหละ คนก็ซื้อกันเยอะ สามโลร้อยสามร้อยที่จริงมันก็มันสดอยู่นะมันสดอยู่เขาคงเก็บตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเก็บเมื่อวานแล้วเขาก็มาขายวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวมันจะแห้งน้ำหนักมันก็จะจะลดอีกเขาก็ไม่ ได้กำไรไม่เยอะเนาะ เขา คนที่เอามาขายนี่เขาเขาปลูกเองเขาบอกเขาปลูกเองแม่ก็เขาเป็นคนปลูก ก็ดีนะถ้าเราปลูกเองถ้าเรามีสวนปลูกเองแล้วเราออกมาขายเองเนี่ย มันจะได้กำไรดีกว่าแต่ถ้าว่าซื้อถ้าเขาขายตรงที่แบบนั้นไม่ได้หรอกโลละสามสิบห้ายังไงก็ขายไม่ได้ <coughs> ขายไม่ได้หรอกเพราะว่าทางบ้านเราเขาไม่ได้ปลูกกันเยอะเวลาเราอยู่นี้เขา ที่จริงโลละสิบบาทเจ็ดบาทแปดบาทถ้าเราไปซื้อตรงนั้นนะตรงที่ ตรงที่เขาปลูกขายเรา เห็นแถวแถวลำปางพะเยาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่แพงนะ แต่ถ้าไปที่แม่ฮ่องสอนนะขนาดนี้เลยนะ โตกว่านี้อีก แม่ฮ่องสอนนี่มี มีเพื่อนของลูกสาวแล้วเขาเขาจะมาให้เขาจะมาขายเวลา เขาตรงนั้นเขาจะปลูกแล้วเขาก็เก็บประมาณบ้านเรานี่แหละประมาณเดือนมีนาเมษาที่เขาเก็บเกี่ยว เขาก็จะเอามาให้ บางทีสั่งเขาเป็นพันเลยนะเขาก็ได้เยอะด้วย โอ้มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เก็บได้นานด้วย เก็บได้นานเป็นหอมเป็นนี่แหละกระเทียมสีชมพูนี่แหละ มันอร่อยเนาะกระเทียมสีชมพูมันไม่เหมือนกระเทียมขาวถ้าขาวมันไม่อร่อยมันไม่หอมมันจะมีรสเผ็ด แต่มันมันไม่หอมแต่ถ้าเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยอร่อย กลิ่นมันจะหอม ใส่ทำกับข้าวปรุงอาหารอร่อยใส่เยอะๆใส่เยอะนะบ้านเนี้ยเวลาเรา ทำกับข้าวเนี่ย ใส่เยอะเยอะมากเลยแหละไม่ใส่น้อยๆนะ เพราะว่ามันมันทำให้กับข้าวอร่อย เวลาเราใส่เยอะๆมันจะมีรสหวาน หวานของกระเทียม ใส่หัวหอมกระเทียมเยอะๆ <coughs> ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหอมหอมแดงอย่างเงี้ยก็จะมาจากทางอุตรดิตถ์ทางบ้านเราก็ไม่ค่อยได้ปลูกกันเขาก็ปลูกปลูกไว้กินเพราะว่าถ้าเป็นเป็นหอมหอมแดงอย่างเงี้ย มันอยู่ได้ไม่นานมันเก็บได้ไม่นาน คือเก็บไว้เดือนสองเดือนมันก็ มันก็เน่ามันก็ฝ่อ ได้ไม่นานไม่เหมือนกระเทียมกระเทียมนี่เราเก็บได้เป็นปี ก็ ซื้อไว้ได้แต่ก็แต่หอมเนี่ยก็หอมเนี่ยหอมแดงอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาทีละกิโลสองสามโล กินใช้หมดแล้วก็ซื้ออีกในตลาดมีขายเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นกระเทียมเราก็ซื้อไว้เพราะว่ากระเทียมนี่มันจะแพง เวลามันแห้งแล้วอย่างเงี้ย โลละร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ถ้าเป็นแบบนี้นะแต่แต่ยังไม่แกะถ้าแกะก็ไม่ได้ไอ้ที่แกะมันไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไอ้ที่แกะมันจะ มันจะฝ่อไว จะฝ่อไวมันไม่เหมือนที่เราเก็บไว้อย่างนี้เราเก็บไว้อย่างนี้แล้วมันจะอยู่ได้นาน ต้นมันเราก็ต้องเก็บไว้ ให้มันเลี้ยงหัวมัน หัวมันจะได้ไม่แห้งไวแล้วก็จะได้ไม่เสีย เป็นเคล็ดลับของการเก็บกระเทียมเนาะ เนี่ยมันมีดอกนี่คือดอกมันนะคะ เอาแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อ่านี่ไงอันนี้ที่เรา เราลอกเปลือกมันไว้เก็บไว้อย่างนี้อันนี้ก็อยู่ตรงกระมังนี่เต็มเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ เอาให้ดูสักหน่อยอันนี้คือมิ้นท์นะคะมิ้นท์ ไว้ตรงนี้ข้างบ้านนิดเดียวเห็นไหม ปลูกอะไรเยอะแยะนี่ก็ต้น นี่ต้นที่มันสวยๆนั่นก็มีกุหลาบต้นกุหลาบข้างบ้าน นิดเดียวนะนี่กุหลาบสูงขึ้นนู้นเลย พ้นหลังคาเห็นไหมเห็นดอกกุหลาบไหม บอกแล้วว่ากุหลาบบ้าน ครูพัดมีเยอะ นั่นต้นใหญ่ๆออกมาเป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะยังไงก็อย่าลืมเข้ามา เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์ให้กับครูพัดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจช่องช่องของครูพัดช่วงนี้ก็ น่าจะโดนปิดกั้นการมองเห็นนะคะถ้าเลื่อนหน้าจอก็เจออยู่แต่กระดิ่งแจ้งเตือนไม่มีนะคะก็ ขนาดวันนี้ลงไปสองคลิปเพื่อนเราไม่เห็น เราก็ดูอีกอีก มีอีกอีกเครื่องหนึ่งเข้าไปดูอีกเครื่องหนึ่งที่คือมันคนละ account กันอยู่แล้ว เข้าไปดูไม่แจ้งเตือนมาเลย ก็เลยรู้ว่าเออช่องของเราโดนปิดกั้นนะคะก็ยังไงก็เข้ามาชมคลิปแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เอาตกต้นมิ้นดีกว่าอ่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ